เขื่อนเชี่ยวหลานหรือเขื่อนรัชประภาอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาสก จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยม คำว่าเชี่ยวหลานมาจากชื่อแก่งในสมัยก่อนที่จะสร้างเขื่อน จึงเป็นชื่อที่ชาวบ้านใช้เรียกตั้งแต่นั้นมา ยามเช้าเมื่อมาถึงเขื่อน กิจกรรมที่แนะนำนั่นก็คือชมวิวทิวทัศน์บริเวณสันเขื่อน ซึ่งเราจะมองเห็นสันเขื่อนทอดยาว โอบกอดหุบเขาไว้อย่างไม่อยากจะไปไหน ติดต่อเช่าเรือแล้วก็ออกเดินทางเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลาน ชมเขาหินปูนวิวสวยๆ จุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์นั่นก็คือกุ้ยหลินเมืองไทยหรือเขาสามเกอ จะเป็นหุบเขาด้านใน บางครั้งเราอาจจะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติกระโดดน้ำเล่น โปรแกรมทริปต่างๆต้องมาจุดนี้ จากนั้นเรือก็จะพาไปเที่ยวแพนางไพซึ่งถือว่าเป็นแพแรกที่วิวสวยและถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นการเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลาน โปรแกรมต่อไปเรือก็จะพาเราเข้าที่พัก จากนั้นตอนบ่ายเราสามารถนั่งเรือไปเที่ยวถ้ำปะการัง ซึ่งนั่งเรือแล้วเราต้องเดินเท้าอีกกิโลครึ่งแล้วนั่งแพขนานยนต์เข้าไปอีกห้านาที เช้าวันใหม่กับวิวหน้าที่พักเป็นอะไรที่น่าประทับใจ สายหมอกสายน้ำนิ่งสงบ เสียงชะนีร้องแต่ไกลก่อนที่จะนั่งเรือชมวิวยามเช้ากัน กิจกรรมยามเช้าสำหรับทริปสองวันหนึ่งคืนก็คือ
อ่านี้เราเดินนะนะครับ
นั่งเรือชมวิวยามเช้า ถ่ายรูปสายหมอกกับฉากเขาหินปูน
วิดีโอนะจ๊ะไม่ต้องแบบ ไม่ต้องอยู่นิ่งอย่างนี้นะ นี่อ่า นี่เรานั่งชมไปชมทะเลหมอกยามเช้านะครับ อ่าเราพักที่แพสายชนนะครับ อ่าแต่ได้ว่าเราไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่งั้นเราจะไลฟ์สดนะครับอ่านี่ดูวิวก่อนนะครับให้
เราอาจจะจิบกาแฟหอมกรุ่นร้อนๆมาดื่มด้วยก็ได้ครับ แง้มเสียงให้ดี เราอาจจะได้ยินเสียงนกเงือกกำลังบิน หรือเสียงชะนีร้องไกลๆ ให้เรือ แวะหยุดถ่ายภาพกันได้สะดวก
ให้ดูวิวก่อนดูต่อสามคนละสามสาวสาวสาวแล้วดูวิวก่อนนะครับยามเช้า มีทะเลหมอกนะครับ เราไม่ได้มาสามคนครับเรามาเยอะ แต่ว่าถ่ายได้สามอ่าเนี่ยก็โอเคก็เหมือนกันเราก็จะอ่านั่งข้างหน้า
จากนั้นก็เดินกลางกลับมาทานข้าวเช้า เตรียมตัวเดินทางกลับแบบในใจเราอาจจะหวงหาและอยากอยู่ต่อก็เป็นได้ การท่องเที่ยวที่ใช้ชีวิต สอง วันหนึ่งคืนกับบรรยากาศเขาหินปูน สายหมอก เล่นน้ำพายเรือ ทิ้งให้โลกที่แสนวุ่นวายอยู่ไว้เบื้องหลัง ปิดโลกอินเทอร์เน็ต ผมเชื่อว่าถ้าใครมาเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลานก็จะตกหลุมรักอย่างแน่นอน